สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยคัดพิเศษมาฝากสมาชิก1คันนะครับใช้งานได้เลยครับขับใกล้ขับไกลขับทั่วไทยนะครับคันนี้เปิดราคานี้เลยครับไม่ต่อไม่ลดแล้วครับ 46,000 บาทนะครับรถสภาพพร้อมใช้นะครับรถบ้าน Chevrolet Optra นะครับ 1.6 ออโต้ปี 2004 นะครับรถสวยเอกสารครบถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับสีสันสวยงามเงาฉ่ำครับเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างพร้อมขับได้ขับไกลขับได้ทั่วไทยขับสบายๆครับเปิดราคาเล้าๆเลยครับให้สมาชิกที่กำลังหารถใช้งานเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ 46,000 บาทนะครับราคานี้ไม่ต้องต่อแล้วครับเปิดให้เลยครับ จะส่งให้ทั่วไทยนะครับรีบจับรีบจองโทรเจรจาได้เลยนะครับเบอร์ไลน์อยู่นี่นะครับติดต่อได้ตลอดนะครับโทรตอนนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวไม่ทันครับรถสวยมากๆนะครับราคานี้สภาพนี้มอเตอร์ไซค์ยังหลบซ้ายหลบขวาไปเลยครับรถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับสีสันริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้า4บานนะครับนี่ไม่ใช่ธรรมดา รถคัดรถเช็คมาเรียบร้อยใช้งานได้จริงจังแน่นอนเอกสารครบภาษีไม่ขาดนะครับภายในเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับตกแต่งลายไม้มาสวยๆนะครับแอร์เย็นเอกสารครบเดินทางใกล้เดินทางไกลเอาไปใช้งานได้เลยครับเปิดราคานี้จริงๆครับ 46,000 บาทขอย้ำกระแทกใจไปอีกหนึ่งรอบนะครับรถสวยมากๆนะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ ถ้าใครกำลังหารถใช้งานนะครับโทรได้เลยครับจองได้เลยครับแอดมินการันตีได้รถแน่นอนนะครับไม่มีหลุดครับใครที่ชอบพร้อมเอาไว้ใช้งานนะครับราคาสภาพขับใกล้ขับไกลขับได้ฝนตกแดดออกไปได้ทั่วไทยนะครับ 150,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับรถคันนี้ เช็คและคัดมาอย่างดีนะครับไม่ใช่รถที่จัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดนะครับรถสภาพพร้อมใช้ถูกต้องกฎหมายนะครับเปิดราคาเร้าๆให้สมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ สภาพนี้ราคานี้คุ้มมากๆนะครับถ้าไม่ใช่น้องคนนี้คัดแม้กระทั่งผมเองราคานี้เปิดมาผมไม่กล้าซื้อแน่นอนแต่นี่คัดแล้วเช็คแล้วไว้ใจได้แน่นอนนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับขอย้ำอีกรอบไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำเอกสารครบภาษีไม่ขาดนะครับไปทดลองขับดูได้นะครับบ้านไกลก็จะส่งให้ได้นะครับโทรเจรจาสอบถามนะครับเปิดราคานี้เลยครับ 46,000 บาทนะครับคัดแล้วเช็คแล้วนะครับขอย้ำว่าขับใกล้ขับไกลขับได้ปกติครับรถสภาพนี้นะครับเปิดโปรโมชั่นมาให้กับสมาชิกในช่องเลยนะครับราคาสภาพแบบเล้าๆนะครับแม้กระทั่งผมเองนี่ผมก็ยังอยากจะได้เอาไว้ใช้งานเลยนะครับราคานี้ เห็นแล้วคันมือแต่ว่าไม่มีเงินฝากสมาชิกจัดทีนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับขอย้ำนะครับว่าใช้งานได้จริงใช้ได้ทั่วไทยขับได้ปกตินะครับรถสวยรถดีรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ทนมากนะครับขับชิปออปต้านะครับบางคันเขาติดแก๊สยังใช้งานกันได้ปกติคันนี้น้ำมัน